รถตกคลองแล้วลุงจันทร์ แล้วผีกรถใหญ่
เอิ้นรถเพิ่นมาแก่เอาแน่
<laughs> เอิ้นรถบ่ต้าเนี่ยมาแก่กะ ลาดเดินลงเลย บอกเราเด้อ ชุกกะย่านเราถอยหลังไปนะหา มาไปนิว ใส่นิวนะ มาแต่เฮือนน้องแมคโครผู้เพิ่นพิการนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนั่น <laughs>
เต็มนี่เนาะ
ขาโดนแล้ว มันบอกเลขได้นะ เลขออกได้มื้อนี้นะ เอาไหม เรียบร้อย เลขออกอะเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ตัดภาพมาทางนี้ กระดุกกุกกัว ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วบาดนี้ มามื้อนั้นทางบ่าวจันว่าคือว่าเพิ่นแพงอันนี้บ่ เพิ่นบ่ให้ตัดแม่นบ่
แม่น
เออ มามื้อนี้คือว่าเราตัดได้
มื้อนี้ยอมเราแพงใส่ก็ยอมบาดนี้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องแม่น้องเชอเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ติดตามทางบ่าวจันมาคือเก่ามื้อนี้เนาะ มาเวียกว่าสิมาตลาดพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวจันเพิ่นพาออกมานอกเลยเนาะ มาเบิ่งทางสาวอ้วนเพิ่นตัดต้นไม้ต้นตอก เตรียมดุดดินดุดดอนแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้มาเห็นผัวแล้ว พร้อมได้มื้อนั้นแม่เชอมาบ่ได้ลงไปเนาะ บ่ได้เห็นผัวแล้ว ตัดทางขึ้นรถเท่านี้บ่ อันนั้นบ่ได้ตัดไว้ เออ เอาแก่ไว้เฮ็ดฮั้วได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้หกติ้ว เอาดึง ดึงมึงละ ดึง โอ้ ลูกเราเบิดสองบ่นี่นะ สองคนนี่ครับ ห่าน บอกให้ดึงแล้วไปแล้ว ไปเจ้า เราย่านแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ย น้องน้อยเพิ่น แต่เก่าคือบ่เห็นลงมาว่าซั่นเนาะ วินชื่อเราย่านวินบ่จัก วินก็มาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย เอา ปาดโต รถมาเหยียบนี่คักเด้ รถตีนรถพ่อจัน แม่พ่อไปดึงซอยเรา
ไปแล้ว
สิมาแล้วบ่รถเราน่ะ
แม่น เพิ่นกำลังบ่ กำลังเตรียม เอามาก็ให้เพิ่นตำใส่ตัวนี้ก็ได้แล้วเนาะ ตำเอา ตำกัวกุยกุย เพราะว่าไม้นี่เพิ่นมันจะบ่ค่อยมีฮากแก้ว มีแต่ฮากพลอย ซื่อ
มันง่ายบ่
ง่ายอยู่เนาะ
ง่าย
ให้ตำตอให้มันออกแล้วก็ให้เพิ่นแปลงทางขึ้นพี้แหละเนาะ แล่นรถหยังแล่นขึ้น
ไถแล้วให้มันเป็นไฮ่เดียวกันบ่
แม่น ให้เพิ่นพอดีเพียงคันนี่แหละเนาะ ดันแต่พุ่นขึ้นมา ดันไฮ่นาเราแปลง ต่างแปลงนาเราให้นะ <laughs> ลองเบิ่ง จักสิงวยสิงามจั่งใดบ่ พี่น้องก็ติดตามเบิ่งเนาะ เบิ่งนำกันอีก สบายดีเด้อเนาะ พ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน อ่ะ มื้อนี้ก็มาพี้พี่น้องเอ้ย บ้านสาวอ้วนเพิ่นเนาะ
โดย เคลียร์มันแล้วก่อนขึ้นเหนือมื้ออื่นบ่
แม่น ก็เก็บเวียกเก็บงานทางนี้นะ ครับ สิเข้าไปหาน้องแมคโครเพิ่นนำ น้องแมคโครก็สั่งวงกบกับไม้เตรียมจะเฮ็ดห้องให้ลาวนั่นก็ได้ เนาะ ก็ซื้อเมื่อก่อนซื้อแร่ทรายไปเบิด 3 ล้านกว่า รอบนี้ก็เบิดอยู่ 2 ล้านกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็
โดย
ยังบ่ได้รวมค่าช่าง จักสิให้เพิ่นหาเฮ็ดเองบ่ ย้านบ่มีเด้พี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดเอง มันต้องได้จ้างช่างแหละ อันนี้พี่น้องเนาะ
โดย
ย้านเพิ่นบ่มี ย้านบ่งามนะ
มีแก้วพร้อมเนาะน่ะ บอกลูกแล้วเด้อ
ระวังเด้อ ใครอยู่ดอก เปิดรถเพิ่นมาให้เพิ่นเอาดินมายังถมมา
เอาซะพี่น้องเอ้ย ถ้ารอรถเพิ่นมาก่อนเนาะ เพิ่นสิมาเนี่ยใช้ค่าแดนแล้วนี่บ่
แม่น ไถแต่กุ๊กกิ๊กพุ่นแหละขึ้นมา เฮ็ดเด่นไฮ่เดียวนี่ให้มันเต็มนะ
มีเท่านี้บ่ไฮ่นาเรา อันนี้บ่ สามไฮ่นี่บ่
พุ่นแหละแม่นเบิด
แต่ว่าสิเฮ็ดแค่สามไฮ่นี่บ่ เอา ถ้าเบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย ผัวเราเตรียมพร้อมถ่ารถมาอยู่เนาะ
เออ เติด
เป็นจังใดบาด มามื้อนั้นคือว่าเราบ่อยากตัดนะ ได้ยินแต่ว่า คือว่าบ่ตัดดอก ทางหญ้าเราบ่ให้ตัดว่าซั่น มานี่บ่าวจันทร์สั่งลุย หญ้าเราสิให้เจ้า
โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการเสียสละหน่อยหนึ่ง
<laughs>
เนาะ ได้อย่างเสียอย่าง
เลย เป็นไอ้เติบาดนี้ บ้านสาวอ้วนเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาไปสั่งอันนี้ ลุงตัวว่าสิมาตลาด เราบ่ได้มาตลาดบ่วินนี่
โอ้ย สบายดี
ใช่ไอ้นิวนะ ไอ้นิว ใช่นิวนะ
ล้างมือบ่
ใช่นิวนะ
ใช่นิวเลยลูก
มื้ออื่นพ่อมาบ่วิน
ยังอยู่
มื้ออื่นพ่อบุญมาบ่
ใช่พ่อเด้
บุญ บอกพ่อบุญซื้อหนมไทยมาฝากหน่อยเด้อ มาฝากเอื้อยเชอหน่อยเด้อ
โดย
จ้า เชอ ใช่เชอน่ะ เชอบ่ได้มา อู้ เชออยู่เฮือน ว่าดู บอกป้าลุง
เชอ บอกป้าลุงนะ
เชออยู่เฮือน
เชอเด้
ตัวเอื้อยเชอว่าแป๊บเดียว เดี๋ยวมาว่ะ พ่อจันพาออกมาถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ย โดดบ่ได้ทันได้เมือซ้ำ
บ่ได้เข้าเลย
ย่านเอื้อยเชอถ่าอยู่บ่จักอันนี้
จะเป็นเนื้อนำ
เนื้อแล้วติดล่างแหมานำ ไปจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ารอรถเพิ่นมาก่อนจักหน่อยเพิ่นมาว่าซั่นเนาะ ถ้าเบิ่งเราดุดดินดุดดอนแล้วก่อน โอน เอาพี่น้องเอ้ย เป็นไปสั่งอีกบาดนี่ หลบรถใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะ มาแต่เฮือนน้องแมคโครพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไปสั่งเด้ เอิบ บ่ได้ เอิ้น เอิ้นบ่รถ รถดุดเฮือนสาวอ้วนนั่น อุ้ย รถตกคลองแล้ว ลุงจันทร์แล้วพีกรถใหญ่
เอิ้นรถเพิ่นมาแก่เอาแน่
<laughs> เอิ้นรถบ่ต้าเนี่ยมาแก่กะ เฮ้ย บ่าวจันโจ้นเอ้ยเนาะ ผู้สิชุกก็มาแล้วนี่นะ บ่าวต้ากับบ่าวหยังผัวสาวอ้วนนี่พี่น้อง บ่าวโหด ไอ้โหด อึ๊บ อึ๊บ ดักแล้ว โอ้ย โอ้ยเนาะ
แบบพลาดเลือดลงเลย
เออ มันพลาดเดินลงเลย บอกเราเด้อ ชุกก็ย่านเราถอยหลังไปนะหา มาไปนิว ใส่นิวนะ มาแต่เฮือนน้องแมคโครผู้เพิ่นพิการนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนั่น <laughs> ขากลับมาว่าสิมาเบิ่งรถดุดอันบ้านสะอ้วนเพิ่น ตะเดือนตกคลอง ตกนั่นเพิ่นพี่น้อง อึบ อึบ โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย ไปนิ้วปะ จักมือไปแล้ว โอ้ย บ่ตาเรามาย้อนอยู่อยู่
<laughs>
แซ่ เอ้า อันนี้บ่ขึ้น
มันเจริญเจ้ย
โอ้ยเนาะ
เจิญ
สะ หาเวียกเฮ็ด <laughs> พาบุกเบิกอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กี่ว่าสิให้เอิ้นนั่น
ก็เป็นได้รถอันนี้มายู่ช่อยเนาะ
เออ ให้รถสาวอ้วนนี่แหละว่ะ เราไถตวดๆ อยู่นี่นะ โอ้ย ให้น้องวินนั่งอยู่นี่ถ่าก็มาอินพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ้านน้องแมคโครมา โอ้ย
ไป
ลงไปเจ้า ไป เดี๋ยวแล้วเวียกนี่กับเมือหาตาดำเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรตามอยู่ นานมาแท้แม่ลาดเพิ่นนะ เพราะว่าบอกเพิ่นว่ามาตลาดเด้พี่น้องเอ้ย เลยมานำพ่อจันเลย โดดเพิ่นโทรตามอะ เอาเตียงแล้วเอาไปใส่นี่ เอาไปพูดถึงว่านะ เออ แม่ฮัม เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยับไปเด้อ รถไถแล้วสิเด้อ <laughs> ส่วนเอา ส่วนเอานี่เนาะ
เต็มนี่ เต็มนี่เนาะ รถอยู่นอกนาทงน่ะพี่น้องเอ้ย แต่จะว่าเต็มคันนี่
เพิ่นสิให้อันนี้บ่ เป็น นี่เป็นคันใหญ่เลยบ่
เออ โธ่
ตุ๊ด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  เห็นว่าลุงเฮ็ดหยังกี้นี่ ลุงสิแดงยังเห็นเบิ่งกี้นี่
ป้าดู
ฮะ โอ้ย สบายดีเลยเด้น้องวินเนาะ
สบายดี
อันเก่าหั่นแหละ
เก่าอีกแล้ว
<laughs> มาเบิ่งนี่ โอ้ย วิน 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 บอกเลข บอกเลขนี่ ขาโดนแล้ว มันบอกเลขได้นะ เลขออกได้มื้อนี้นะ เอาไหม เรียบร้อย <laughs> เลขออกอะเรียบร้อย เออ แล้วยันออกสะลูกฉลาดแล้ว บุกเบิกบ้านสาวอ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วเวียกแล้วงานก็สิขอโตเมือแล้วซะ แม่เสื้อก็ได้เนาะ มาเฮ็ดเวียกนำบ่าวจันเพิ่น มาธุระนำบ่าวจันเพิ่นตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ออกมานำกันเลยมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนแล้วซะเนาะพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เด้อ กวดเอา กวดเอาเลยเนาะ ไฮ่นี่บ่ได้เฮ็ดบ่ซะ ไฮ่ผู้เจ้าเราน่ะ บ่ได้แม่นไฮ่นี่บ่ บ่ได้รวมไฮ่นี่บ่ จักแล้วว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันเพียง เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวกันบ่ <laughs> บ่าวต้าว่าบ่าวจันหลับในบ่กี้นี่ เอ้า ตกคลองได้ ลวดลวดลงได้ โอ้ย ว่ามันก็บ่ขึ้นติบัดนี้ เออ ผู้บ่าวโหดบ่ บ่าวโหดพาไปเบิ่งนะผู้ <laughs>
เฮ้ย เออ ตายแล้วเนาะ
ใหญ่เติบเนาะ ไฮ่นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่สะอ้วน เฮ็ดนำกันบ่ อันนี้ก็แม่นบ่ เพิ่นจังสิเฮ็ดอยู่บ่ หรือว่าเฮ็ดแต่เทิง เออ นึกว่ารวมอันนี้เบิดเลยนะ ไถลงเบิดเลยนะนี่นะ คันนี่นะ
เพราะว่าเพิ่นเพียงเพียงคันเด้ มันบ่ดัง มันบ่ดัง
แดดแดดพี่น้องเอ้ย เอ้า ส่ำนี้แหละเนาะ สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคน วินไปแล้ววิน
สบายดี
หน้าจนแดงเฮ้ย ไป ไป มาหาอ้ายเซิร์มนี่ไป
เพิ่นเห็นอันพ่อน้องเปียวบ่าวเสียงเด้ พ่ออยากไปนำ
บ่ แม่นใช่บ่ พ่อนะ มาเมือแล้วบ่
มาถ่ายคลิปเมือแล้ว พ่อ บ่แม่น บ่แม่น
แม่นใช่บ่ พ่อเพิ่นน่ะติ พ่อไปที่แสดง
สิได้สิไปให้แล้ว พ่อเราไปใส่เสื้อยีนส์พ่อเพิ่นเด้
พ่อบ่นั่นน่ะ อุ้ย พ่อตัวเองอยู่ไทยพุ้น ไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ